พบกับผม Toze Channel ครับ กับไทยแลนด์แบ็กที่สุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่วัดไผ่โรงวัวอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับวัดที่ ใครๆก็รู้จักน้อยคนครับที่จะไม่รู้จัก ก็ขึ้นสะพานแขวนสีเหลืองกันครับ วิวดีมากๆ ด้านนั้นจะเป็นนิโครธารามพุทธวิหาร นะครับให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับ โหสวยมากๆนะครับอาจจะติด ต้นมะพร้าวต้นตาลอะไรนิดๆหน่อยๆยังไงก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ นะครับ <coughs> ด้านนั้นเป็นเปรตนะครับผมเป็นการจำลองนะเรื่องของนรกสวรรค์อะไรเงี้ยนะครับ <coughs> โอเค แล้วก็ด้านนั้นครับมีพระพุทธรูปเป็นพุทธโคดมนะครับผมพระพุทธโคดม นะครับด้านขวาเนี่ยคงเห็นแล้วเนาะคร่าวๆประมาณนี้ นะครับ ใช่สะพานสีเหลือง
เสียว
ใช่
ปลาตัวใหญ่เลยเลยบอลหัวเสียว
ใช่ สวยมากๆนะครับ พอคนเริ่มเดินเยอะๆสะพานก็จะสั่นๆนิดหน่อย เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดา นะครับ โอเค ได้ลงรถกันแล้วใช่ไหม <laughs> ลงสะพานกันแล้วใช่ไหม นะครับ ได้ นี่ครับก็จะมีเนี่ยครับป้ายด้วย นะครับสะพานสีเหลือง แล้วก็ด้านนี้ครับ ปิดท้ายกันที่ตรงนี้คร่าวๆเนอะวัดไผ่โรงวัว นี่ครับวัดไผ่โรงวัว ถ้าสนใจก็แวะเวียนมากันได้ครับอยู่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม วัดนี้ทุกคนรู้จักทั่วประเทศ รู้จักกันเป็นส่วนใหญ่เกิน 80% นะครับผมยังไงก็ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ